สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้เจ้เปิ้ลสายฮากับพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศของท้องไร่ท้องนา อ่าสวนบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็มีการสอนเด้อพี่น้องค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮากับพากันมาซ้อนฮวก วันนี้มาลุ้นกันว่าป้าอ่ากับบุหงาสิได้ฮวกหลายบ่เด้อพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นสระฮวกเนาะ อืมโอ้ยเก็บเอาเก็บเอาอยู่พุ่นน่ะ ปาเฮาลงมาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งนี่ก็เป็น เป็นสระน้ำเขาสิซ้อนฮวกกันเนาะ ได้บ่ป้า
ได้อยู่
ได้อยู่
ถามสอนให้เพิ่นทายเบิ่งแหน่ตักเอาไปเพิ่นเบิ่ง
แป๊บนึงเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมพุ่นน่ะ ป๊าดหอมน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยเบิ่ง
อุ้ย ฮวกยังคือหลายแท้พี่น้องมาเบิ่งปะ ป๊าดโธ่พุ่นน่ะ โอ้ยหอมเนาะ หอมกลิ่นน้ำ อืม ก็จั่งสิก็สิได้เต็มกะม่องแล้วคราวเดียว
โอ้ยวิ่งไงก็คือสิดีเนาะพี่น้องเอ้ย
อืมพุ่นน่ะ ป๊าดโธ่ฮวกอิหยังปะนี่
เออ หัวเขียด
เดี๋ยวๆๆๆโอ้เขียดเด้อเด้อ เขียด อืม อืม นั่นใส่กระยังแล้วบัดทีนี้ มาลุ้นกันพี่น้อง มื้อนี้พากันมาซ้อนฮวกกันพี่น้องคะ ป๊าดแต่ข้อยอยู่จั่งซี้ข้อยยังเห็นอยู่ โอ้ยเขียบตัวบักใหญ่กระโดดลงตุ่มโลด อืม ปาดหาอันสอนข้าวเดียวได้พอกินแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืม
ด่าหน่อยก็ยัง
พุ่นน่ะส่วนเอาส่วนเอาพี่น้องพุ่นน่ะ อืมหลายคัก แมงดาน้อยก็มี พุ่นเบิ่งปะ ป๊าดปะมันส่วนเอาส่วนเอาพี่น้องพุ่นน่ะ อืม
ฮ้อนพอดีไปลวกน้ำร้อน
อืม
แกะออกเอากินเที่ยง
โอ้ยเบิ่งบุหงาพุ่นได้เป็นหอบเป็นหอบพี่น้องพุ่นน่ะ หลายคัก พุ่นปากก็หอบเอาหอบเอา